เมนูของโต๊ะที่จะให้คนชิมนะก็มีขนมไส้ต้องหวานมันรสชาติกลมกล่อมหน้ามันน่ะไส้มันก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนหน่อยถึงจะอร่อย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อรวียะห์นะคะแถวบ้านก็เรียกโต๊ะจิโต๊ะจิเจ้าของโรงขนมยายค่ะ โต๊ะน่ะตอนสมัยก่อนเนี่ยโต๊ะก็ยังเป็นสาวอยู่เลยนะมะของโต๊ะเนี่ยทำขนมทุกอย่างเลยโต๊ะก็ว่ากลับมาแล้วก็เอาขนมพายเรือเข้าตามอู่ตามอะไรเนี่ยเอาขนมไปขายแล้วมันสนุกสนานเรื่องการค้าขายสมัยก่อนเกือบ100 ปีก่อนขายอันละเท่าไหร่อันละ5 ตังค์10 ตังค์มาสลึงหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะ มีเงินสลึงหนึ่งไปโรงเรียนได้มีเงิน100ไปตลาดได้เพราะเงินมีค่าขนมไทยมันหายากสมัยนี้เนี่ยจริงๆแล้วโต๊ะเนี่ยทำขนมมานานพอเหมาะทิ้งไปเราก็เริ่มทำมาพอทำมาแล้วช่วงโควิดเนี่ยลูกหลานทำงานไม่ได้ก็แปลว่าลองเปลี่ยนมาทำขนมขายบ้างอะไรลูกหลานก็อยากอย่างนั้นเมนูของโต๊ะที่จะให้คนชิมนะก็มีขนมไส้ต้องหวานมัน รสชาติกลมกล่อมหน้ามันน่ะไส้มันก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนหน่อยถึงจะอร่อยมีขนมเปียกปูนขนมชัน แล้วก็ขนมหม้อแกงถั่วนั่นแหละโต๊ะก็อยากให้กินทุกอย่างเลยของโต๊ะเนี่ยคือมันยังไงก็ต้องให้ได้รสเพราะโต๊ะเนี่ยจะเน้นเรื่องรสชาตินี่แหละให้อร่อยกับเพื่อนขนมโคนี่ก็ปั้นจาก แป้งก็มีไส้มะพร้าวนี่แหละและกะทิก็ต้องทำให้หวานมัน แล้วก็จะมีงาใส่หน่อยๆคือจะได้รสชาติให้กลมกล่อม ก็บางคนที่เขากินเขาก็ถูกใจอะนะไส้ข้างในอะมันให้มันนุ่มนวล เวลากินแล้วก็มันจะได้ติดใจขนมโต๊ะเนี่ยมันก็อร่อยทุกอย่างทุกวันนี้โต๊ะก็อยากจะให้ชิมให้ลูกค้าได้ชิมขนมโต๊ะเนี่ยว่าอร่อยขนาดไหน โรงขนมโต๊ะเนี่ยนะขนมไทยเนี่ยประมาณ40 อย่างหน้าร้านโต๊ะตอนนี้นะอยู่ลาดพร้าวจ้ะก็ไปอุดหนุนกันได้เลยจ้ะ